โอ้มา คุณสังทอง สวัสดีคุณสังทอง สวัสดีคุณสถิตเนาะ คุณสถิตนารา อยู่แต่ไม่ได้ไปบ่อยเนาะ ส่งกำลังใจให้กันเนาะ ขนาดนี้ไม่เห็นเม้นเนาะ เพื่อนๆก็ยังอยู่จนจบไลฟ์เนาะแบบน่ารักทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเด้อสวัสดีค่ะ คุณพรภัยมาให้กำลังใจอยู่ตลอดเลยนะคะเนาะขอบคุณนะคะ คุณพรภัย ทำงานบ้านอยู่ขออภัยเด้อ ทำงานบ้านนะคะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับนะคะเนาะ คุณพลซื้อค้าเนาะค่ะเนาะคุณพลพลซื้อค้า สวัสดีนะคะ อันนั้นไหวค่ะกำลัง ทำงานในครัวเนาะโอ้ยในห้อง กำลัง <coughs> ทำงานนะคะ ฝนก็มืดมาแล้วทุกคนเนาะขออภัยนะคะ ขออภัยเด้อ <coughs> ตะกี้ ปิดไมค์ไว้แล้วขอเนาะเสียงดัง สวัสดีค่ะ คุณ <coughs> จิรภาสนะคะเนาะ สวัสดีนะคะ ไม่จอยพี่ทำงานบ้านอยู่เด้อขออภัยเด้อ เพื่อนๆก็คงจะทักทายกันเหมือนเดิมนะอย่ามากันเลย กำลังทำงานบ้านอยู่ขออภัยเด้อเพื่อนๆ น้องต้นเป็นยังไงเนาะ เป็นไงมั่งพี่เตี้ยหนูก็เหมือนเดิมไปเรื่อยๆแล้วค่ะเนาะไปเรื่อยๆ ยังไม่เปิดช้าคุณอาวรเปิด 2 โมงจะครึ่งแล้วเนาะตอนแรกว่าจะไม่เปิดบ้านก็เลย สวัสดีค่ะพี่สอนยินดีต้อนรับนะคะพี่สอน หนูเพิ่งเปิดบ้านตอน <coughs> บ่าย 2:30เนาะ ไม่จอยพี่ทำงานบ้านอยู่เด้อขออภัยเด้อ เพื่อนๆก็คงจะทักทายกันเหมือนเดิมนะยายมา ไม่ค่อย ร่างกายไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ขอบคุณคุณพรภัยที่มาใหม่ ขอบคุณคุณอุดมเนาะค่ะเนาะใครที่ไม่ได้เอ่ยชื่อก็ขออภัยนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยที่ แวะมานะคะเนาะแวะมา ส่ง ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจให้กันเนาะเพื่อนๆทุกคนเนาะ ใครเนาะมาใหม่เนาะ มาใหม่ คุณรัญญา คุณรัญญาหรือเปล่าเนาะจะให้กันเนาะ บ่าวเตี้ยก็แวะมาเนาะไม่เห็นไม่นานๆแล้ว บ่าวเตี้ยนี่เปิดบ้านหรือเปล่าเนาะยังมา เพราะว่าเคยไปหากันนานแล้วเนาะไม่ได้ไปอีกเลย ฟ้าร้องอีกแล้ว ฟ้าร้องอีกแล้วพี่สอนสวัสดีค่ะ อันนั้นไว้ค่ะกำลัง ทำงานในครัวเนาะโอ้ยในห้อง กำลัง <coughs> ทำงานนะคะ พรภัยเทวบุตรนะคะ เจ้าของบ้านทำงานอยู่นะคะทำงานบ้านเนาะขออภัยนะเพื่อนๆข้างนอกเหมือนฝนจะ สามดวงตาเนาะ เห็นดวงตาเห็นโปรไฟล์เพื่อนนะทุกคนแต่ไม่เห็นเม้นเนาะ ขออภัยนะคะเพื่อนๆ ฝนก็มืดมาเหมือนจะตกแล้วน้องปุ้ย พี่เตี้ยพี่เตี้ยก็มาสวัสดีค่ะพี่เตี้ย ขออภัยเด้อแล้วเนาะ พี่ว่าจะเปิดแค่ครึ่งชั่วโมงเพราะว่า <coughs> มันไม่ค่อย สะดวกเท่าไหร่นะคะเนาะ เมื่อเช้าว่าจะไม่เปิดแล้วแหละน้องปุ้ยแต่ว่าก็เปิดหน่อยเนาะเพราะว่า ตกเนาะ ตรงนี้ยินดีต้อนรับนะคะยินดีต้อนรับ คุณสะอาดก็ยังอยู่นะคะเนาะขอบคุณเด้อ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ เข้ามา สวัสดีค่ะป้าเก๋กำลังรับชมนะคะเนาะ พี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะ